สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเล็กเกษตรหลังบ้าน เช่นเคยครับ วันนี้ มื้อนี้เด้อกสิมาบอก สอน การสานแหการทำแห ตอนที่สอง ก็เป็นการสานต่อออกจากจอมแหนี่ครับนี่ เฮาสิสานต่อลงมา จาก จอมแห นี่แหละครับ อันแรกเฮาก็เตรียมก่อนนี่ครับ เตรียมชุนสานแหหรือว่าจีมสานแหนั่นเองครับ ให้เอามาใส่เสือก เส้นเดียวกันนะครับ แบ่งออกเป็น สองอันเท่าๆกันแบบนี้ เนี่ยให้ไม่ได้เท่าๆกันแบบนี้ แบบเป็นเสือกเส้นเดียวกันเด้อนี่เด้อเส้นเดียวกัน เนี่ย แล้วเฮาก็สิมา ต่อเลยครับเอาเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบใด วันนี้เฮาก็มานี่เด้อ เฮาก็มาสอด เนี่ย เลือกมาอันใดอันหนึงเลือกมาเฮาก็สอดเลย สอดมา ปึ๊บนี่ จะได้แบบนี้ นี่ จะได้แบบนี้เด้อนี่ได้แบบนี้ เสร็จแล้ว เฮาก็ปล่อย อันนี้ลง ปล่อยลงมาเลย มานี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้ เสร็จปั๊บ เฮาก็ดึงออกไปก่อนให้มันเห็นชัดเลยแบบนี้ เสร็จแล้วเฮาก็ เอาเสือกนี่ เด้อ โค้งมาพี่เด้อ โค้งมานี่ เสร็จแล้วเฮาก็สอดกลาง เฮาก็สอดกลางหรือสอดนี้ก็ได้ สอดลอดไปก่อน นี่ สอดลอดไป ปั๊บแล้วเฮาก็มาสอดกลาง นี่ เฮามาสอดกลางกลางเชือก เสร็จปั๊บเฮาก็ดึงมาดึงเสือกดึงมาแบบนี้ ดึงมาเฮาก็ปล่อยมือเดโป้นี่พร้อมกัน1 2 3ปึ๊บนี่ แบบนี้ นี่คือการต่อแบบนี้ นี่ก็อยู่แล้ว รอบเดียวอยู่แล้วแน่นปึกนี่ บาดนี้เฮาก็ เตรียมครับเนี่ยไม้ปลาเฮานี่ ไม้ปลาเฮานี่เฮาก็มา ทาบเลยครับ ทาบเลยแบบนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เฮาก็มาทาบแบบนี้ นี่ ทาบแบบนี้ปั๊บไปบ่เฮาก็มาสอด เฮาก็สอดกลางเส้นคือเก่า สอดกลางเส้นมานี่เฮาสิเฮ็ดแข เฮาสิเฮ็ดให้เป็นแข16แขนะ เฮาต้องเฮ็ดแขทุกอันเลย นี่เฮาก็สอดมา สอดกลางมา ปึ๊บ ดึงมาจั่งซี้ ดึงมาก่อน แบบนี้แม่นบ่ เฮาก็ดึงให้ตึงๆ เด้อพี่น้อง ดึงให้ตึงแล้วก็นิ้วโป้เฮานี่ นิ้วโป้เฮานี่หนีบไว้ หนีบไว้ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ เอา หนีบไว้ บัดนี้เฮาก็เฮ็ดคือเก่า เฮาก็โค้งเชือกไปคือเก่าแบบนี้ เฮาก็ลอดกลาง ลอดข้างหลังเชือกมาก่อน แบบนี้ มันสิเฮ็ดยากหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันตอนแรก แล้วเฮาก็มาสอดกลางคือเก่า นี่ สอดกลางบางนี้คือเก่า เฮาก็ดึงมาบัดนี้ เฮาก็ดึงมาคือเก่า เฮาก็ดึงมาปล่อยเลยบัดนี้ ปล่อยโป้ ปึ๊ก นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันก็จะเป็นแขบัดนี้ มันจะเป็นแขแรกเฮาเฮ็ด บัดนี้เฮาก็เฮ็ดคือเก่า บัดนี้เฮาก็เลือกมาอีกอันหนึ่งบัดนี้ นี่เฮาก็เลือกมา เส้นใดก็ได้ นี่ เฮาก็เลือกเส้นใดมาก็ได้ ที่ว่าให้มันไล่ๆ กัน เฮาก็ไล่มาจั่งซี้ เฮาก็มา เฮาก็สิเลือกเส้นนี้เด้อ เฮาก็สอดกลางคือเก่า นี่ สอดกลางไป นี่เฮาก็ดึงมาคือเก่า นี่ ปั๊บ เฮาก็หนีบไว้ นิ้วโป้หนีบไว้คือเก่า เฮาก็โค้งไปคือเก่าบัดนี้ โค้งเชือกไป สอดกลาง สอดกลางหลังนี่ สอดหลัง แล้วก็มาสอดกลาง คือเก่า เฮ็ดแบบคือเก่าครับ นี่ เฮาก็ดึงมาคือเก่าบัดนี้ ดึงมา บัดนี้เฮาก็สิเฮ็ดแขต่อไป เฮาก็สอดบัง สอดกลางตาเก่าว่าหั่นน่ะ เนี่ย สอดตาที่เฮาสานดึงว่าหั่นมานี่ เฮาก็สอดกลางมาอีก สอดกลาง นี่ สอดกลางมาปั๊บ แม่นบ่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดคือเก่า เฮาก็เฮ็ดคือเก่า เฮาก็อ้อมคือเก่า อ้อมไปข้างหลัง หลังเชือก เฮาก็ห้อยขึ้นมา แล้วเฮาก็สอดกลางคือเก่า เนี่ย สอดกลาง เฮาก็ดึงคือเก่าบัดนี้ นี่ ดึงมาคือเก่าบัดนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้คือเก่าบัดนี้ บัดนี้เฮาก็สานตาต่อไปบัดนี้ นี่มันจะเอาอันนี้เด้อ เนี่ย เฮาก็เบิ่งดีๆ ให้ตามันตรงๆ จักหน่อย นี่ ให้ตามันตรงๆ เฮาก็สอดกลางขึ้นมา กลางเชือก ลอดกลางเชือกมา เฮ็ดคือเก่าครับ เฮ็ดคือเก่าเสร็จปั๊บเฮาก็ โค้งเสือกไปคือเก่า ก็ลอดสองเส้นคู่แบบนี้ ข้างหลังเสือกสองเส้นคู่เฮาก็ดึงออกมาเฮาก็สอดกลางคือเก่าบัดนี้ นี่เฮาสอดกลางระหว่างเสือกคือเก่า สอดกลางเฮาก็ดึงมาบัดนี้ นี่เฮาก็ดึงปึ๊กนี่ บัดนี้เฮาก็สิเฮ็ดแขต่อไปเฮาก็สอดคือเก่าบัดนี้ นี่เฮาก็สอดกลางคือเก่า นี่เฮาก็ดึงมาจักหน่อยกันให้มันห่างๆจักหน่อยเฮาก็ นี่เฮาก็สอด นี่ สอดกลาง แบบนี้ ปั๊บเฮาก็ดึงมาบัดนี้ ดึงให้ตึงเด้อตัวนี้ถ้าแขนี่ให้ตรงให้มันตึงๆ บัดนี้เฮาก็คือเก่าเฮ็ดคือเก่าครับนี่เฮาก็โค้งมาคือเก่าสอดหลังเสือกสองเส้น นี่เฮาก็ดึงเสือกออกมาเสร็จปั๊บเฮาก็วนเข้ากลางอีก นี่เข้ากลางอีกทีนึงบัดนี้ เข้ากลางปั๊บเฮาก็ดึงมา บัดนี้นี่เฮาก็ดึงให้แน่นเลยนี่ นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ เฮาก็เฮ็ดคือกันเบิดแล้วครับเฮ็ดไล่ไปเรื่อย อันนี้ผมสิเอาตัวนี้บัดนี้ นี่เอาตัวนี้ผมก็สอดกลางคือเก่า สอดไหลมาคือเก่าคือเก่าครับ พี่น้อง เฮ็ดใจเย็นๆครับอย่าไปใจร้อนเฮ็ดแห เฮาก็เฮ็ดคือเก่าโค้งคือเก่าครับ เฮาก็อ้อมเสือกสองเส้นข้างหลังสองเส้นแล้วก็มาปั๊บ มันเฮาก็มาลอดกลางคือเก่า นี่ โอ้ยมือสั่นเว้ยบ่ได้แก้บ่มื้อนี้ บ่ได้แก้หยังบ่เอานี่เนี่ยคือเก่าครับพี่น้องนี่ มันเฮาก็สิเฮ็ดแข เฮ็ดแขเฮ็ดเสาเฮาก็ลอดกลางอีกคือเก่าบัดนี้ เพื่อสิเฮ็ดแข เฮาก็ลอดกลางสิเฮาผูกบ่หั่นน่ะ เนี่ยเฮาก็ลอดกลาง ลอดกลางคือเก่า ลอดมาเฮาก็ดึงมาบัดนี้ ที่เฮาสิเฮ็ดเสาบัดนี้เฮาสิเฮ็ดเสาเฮาสิเฮ็ดแขบัดนี้ เฮาก็มัดคือเก่าครับพี่น้อง ก็มัดคือเก่าบัดนี้ นี่สอดไปข้างหลังเสือกสองเส้น บัดนี้เฮาก็ มาสอดกลางเสือกที่เฮามัดว่าหั่น นี่ เฮาก็ดึงถ้ามันพันกันเฮาก็ดึงออกไปก่อนข้างหลังนี่ นี่เฮาก็ดึงให้แน่นครับแบบนี้มันก็สิกลายเป็นแข นี่แหละครับ เอาแค่ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละขั้นตอนการเฮ็ดแห มันก็บ่ยากหรอกครับ นี่เฮาก็สิเลือกมาอันนึงก็ได้เลือกอันนี้ก็ได้ครับนี่ เลือกมาอันนึง เลือกอันไหนก็ได้ ตอนแรกอะครับ นี่ เฮาก็เลือกมาสิเฮาก็ อ้อมคือเก่าครับ เฮาก็มาสอดกลางบัดนี้ ปึ๊บ นี่เฮาก็ดึงให้ตึงครับ พอตึงแล้วปั๊บ บัดนี้เฮาก็มาสอดอีกเทื่อนึง สอดกลาง โอ้ย มือสั่นเถอะเนาะ มื้อนี้ เนี่ย สอดกลางมาอันหนึ่งปั๊บ เฮาก็มาอ้อมนี่คือเก่าบัดนี้ เฮาก็สิมามัด คันเฮ็ดแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็ผูกแบบนี้ไปก่อน แล้วเวลาต่อจากนี้ไป เดี๋ยวผมสิพาสานอีกแบบใหม่ แบบนั้นมันสิเร็วกว่า แบบนี้คันเฮ็ดตลอดทั้งแหก็เฮ็ดได้อยู่ครับ แต่มันแฮ่งช้า มันสิช้าแฮง มันสิแบบว่าเฮาบ่เสร็จง่ายนะ เฮาบ่แล้วง่าย แหเฮาสิบ่แล้วง่าย แต่คันสิให้เฮาแล้วไวๆนี่ ผมสิพาสานอีกแบบหนึ่ง อันนั้นแบบเกี่ยวก้อยแบบนี้ นี่ อาจจะว่าเฮาสิเกี่ยวก้อยแบบนี้ก็ได้ นี่ แบบนี้ก็ได้ นี่ เอา สมมุติผมสิเฮ็ดแบบนี้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ปุ๊บ ผมก็สิพันจั่งซี้ ผมก็สิลอดจั่งซี้มาปั๊บ แม่นบ่ นี่ เอาเบิ่งมาช้าๆ ผมก็สิดึงมาจั่งซี้ ปั๊บ ผมก็สิวนเชือกขึ้นมาพันชุนสานแห เสร็จปั๊บผมก็สิ เนี่ย ผมก็สิหามาเส้นหนึ่งสิ เสร็จปั๊บผมก็สิมาลอดใต้เชือกแบบนี้ เนี่ย ลอดใต้เชือกแบบนี้ มาปั๊บ แบบนี้ก็ได้ นี่ ผมก็สิดึงให้แน่นแบบนี้ เห็นบ่ แบบนี้ปั๊บ เวลาผมสิเฮ็ดแห แบบนี้ผมก็สิมาเฮ็ดแบบนี้คือเก่าบัดนี้ เกี่ยวก้อยคือเก่า ไอ้ผมเกี่ยวนางตัวนี้ บ่ได้เกี่ยวก้อยก็ได้ นี่ แต่เฮ็ดแบบนี้ ตัวแรกๆอะ มันสิงงอยู่ แต่ว่ากะทางที่ดีอะ อันแรกๆนี่ ให้เฮาผูกแบบนี้เลย นี่ ให้เฮาแบบ ให้เฮาสอดผูกเอาเลย แบบนี้มันสิง่ายกว่าตอนแรก เด้อพี่น้อง นี่ พอแต่เฮาได้จั่งซี้เห็นบ่ เสร็จปั๊บ นี่ เฮาก็เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง เฮาก็ลอดไปหลังเชือกไป ปึ๊บ นี่เฮาก็ลอดกลางคือเก่า นี่ มันก็สิเป็นแข แบบนี้ มันก็สิเฮ็ดเป็นแข นี่ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่ ตัวนี้เฮาก็เฮ็ดคือเก่าบัดนี้ นี่ เฮาก็เฮ็ดไล่มาคือเก่า นี่ เทื่อมันพันกันเด้อพี่น้อง เฮาก็เอาออกก่อน พันกัน เฮาก็บ่เป็นหยังครับ นี่ ไว้เฮาก็ดึง มัดคือเก่า มัดไปคือเก่าครับ นี่ สอดกลางคือเก่า ดึงคือเก่า นี่ อันนี้เฮาก็มาอ้อมคือเก่าอันนี้ครับ อ้อมเชือกคือเก่า นี่ ถ้าผมสิเฮ็ดไว้ให้ก็ได้ มันสิบ่ได้เสียเวลา นี่ ครับแบบนี้เฮาก็มา โอ้ยเสือกนี่พันกันเสียเนาะเสือกนี่ อันนี้เฮาก็มาสอดอีก จะไปจากตัวนี้แล้วบัดนี้ นี่เฮาก็สอดมา คือเก่า มาถือเก่าบัดนี้ เป็นแข นี่มันก็จะเป็นแข ต่อไปเฮาก็ ผมจะเอาตัวนี้ก็ได้เอา นี่ละ ไปได้เร็วเลยครับพี่น้อง เพื่อการไม่เสียเวลา พี่น้องก็เบิ่งเอา นี่เอาไปคือเก่าแบบนี้ ฟักนี่เขาก็ นั่นก็โค้งมาคือเก่า ให้เขาสอดก่อนเอาสอดก่อน นี่ สอด ให้แข เขาก็ ให้คือเก่าครับนี่ มันก็จะได้เป็นแขเป็นเสา นี่ครับ อันนี้ตาต่อไป เขาก็ไล่เอาบัดนี้ นี่นะครับ เขาก็สอด มาเขาก็ดึงมาคือเก่า นี่ แล้วก็อ้อมหลัง เด้อ ชัดบ่ครับพี่น้อง ได้แล้ว วันนี้ก็อ้อมหลังคือเก่า อ้อมหลังแล้วก็สอด พอใกล้ๆสิจบแล้วครับมันก็สิยากน้อยๆนึงพอมันติดกัน เขาก็ นี่ ดึงมาก่อนตัวนี้ เดี๋ยวแกะก่อนมันหลุดเหมือนกัน นี่เขาก็ ตัวนี้นี่เขาดึงแน่นๆเลยครับนี่ เขาก็สอด นี่นะ สอดมา ปั๊บเขาก็ลอด กลางเสือก ลอดกลางเสือก ปั๊บนี่เขาก็ดึง ครับบัดนี้ นี่คือ การเฮ็ดแหแบบง่ายๆครับนี่ถ้าเราสิเฮ็ดแขอีกเขาก็ใส่แขไปบัดนี้เขาก็ ลอดมาอีกบัดนี้เขาก็มาสอดบังเก่าอีก เราต้องเบิ่งดีนะครับเด้อ ว่ามัน ถืกเส้นของมันเด้อไปสอดเส้นอื่นผิดเลยครับ นี่แล้วก็สอดกลางคือเก่า สิเฮ็ดแขแล้วก็สอดมา เสร็จปั๊บเฮาก็จับนิ้วโป้งนี้ไว้แน่นๆมันก็อ้อมคือเก่าบัดนี้ครับ อ้อมคือเก่าเสร็จปั๊บมันก็มาหลอดกลางเสือกคือเก่าบัดนี้ อย่าสั่นทีละมือนี่ นี่หลอดคือเก่าครับบัดนี้ นี่เฮาก็ดึงมา นี่ก็คือจบแล้วครับ นี่คือจบของแขแล้ว บัดนี้เฮาก็ดึงออก ดึงออกครับ ดึงออกเลย โอ้แน่นอยู่ โอ้ ดึงออกยาก มึนๆเอานี่ บัดนี้ออกแล้วครับบัดนี้ เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ บัดนี้ให้เฮามามัดบัดนี้ นี่เฮามามัด นี่สองเส้นนี่ครับ นี่สองเส้นนี่ที่เฮาสิมัดนี่ นี่ เฮามัดจังซี่เด้อพี่น้องสิบอกวิธีมัดเด้อ มัดปั๊บแม่นบ่เฮาก็เอาตรงนี้แหละ นี่มาวัด เอา จิ้มสารแหเฮานี่ แทงเข้าไปในหู แล้วเฮาก็ เอา นิ้วกดไว้จังซี่ บัดนี้เฮาก็สิมัดบัดนี้ เดี๋ยว นี่เสือกพันกัน นี่เฮาก็สิมัดแล้วก็โค้งมาจังซี่เลย มัด อ้อมแบบนี้มัด แล้วก็ดึงครับแบบนี้ มัดแบบนี้ เสร็จแล้วเฮาก็วัดอีกทีนึง นี่ ได้บ่ นี่อันนี้ได้ครับนี่บ่ มันก็สิได้ทำกันพอดี แล้วก็ดึงมาให้แน่นเลยบัดนี้ นี่ดึงให้แน่นจักหน่อย นี่เฮาก็เพื่อปมมันหน่อยนึงสิ นี่เสร็จปั๊บเฮาก็เอาอีกอันนึงนี่ อีกอันนึงนี่ นี่อีกนึงโค้งมัดไป โค้งมัดสอดกลาง เสือกมัดจังซี่ นี่ แบบนี้ นี่ เฮาก็มัดบัดนี้ นี่ สำนี้ก็อยู่แล้วครับบัดนี้ นี่ มันก็จะได้เป็น เนี่ย มันแบบนี้ครับนี่จะเป็นแขแบบนี้นี่เห็นบ่นี่ นี่ จะเป็นแขน้อยๆแบบนี้ครับ เนี่ย นี่แหละครับ แบบนี้แหละครับ นี่เห็นบ่ เนี่ย นี่ เห็นบ่ นี่ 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 เออ นี่ละ อันนี้คือแข นี่ นี่ย้อนแบบนี้ นี่ นี่ คือแข คือเสา แบบนี้มันสิได้ทั้งหมดนี่ 16 อัน ที่เฮาเฮ็ดไว้แต่แรกก็คือเฮาตั้งใจว่าสิเฮ็ด 16 แข 16 เสานี่ มันก็สิได้แบบนี้ครับ 16 แข 16 เสาแบบนี้ นี่แหละครับ บัดนี้เฮาก็สิสานต่อมา เฮาก็สานต่อไปแบบคือเก่าครับ แบบนี้ นี่ เฮาก็คือเก่าบัดนี้ อันนี้เฮาก็เลือกตามเส้นที่เฮาลำดับไปเรื่อยๆครับ นี่ เฮาสานหม่องใดต่อไปสิ เฮาก็ค่อยเฮ็ดตามไปเรื่อย ตามลำดับ ตามขั้นตอน ตามลำดับมันนะ ลำดับของตาแหแต่ละตาไปเรื่อยๆครับ ครับ นี่ก็คือจบการสานต่อออกจากจอมเด้อพี่น้อง นี่ครับ คันผู้ใดบ่เข้าใจหยังแน่ก็คอมเมนต์มาถามเด้อพี่น้อง จะได้บอก จะได้เข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อ คันผู้ใดบ่ทันได้กดติดตาม กดแชร์ออกไปโลด ให้หมู่พวกก็ได้เห็น นี่ครับ ผมก็สิมาสอนแบบรายละเอียดนี่นะครับ นี่คือละเอียดสุดแล้วครับ คันเบิ่งแล้วเฮ็ดบ่เป็นจั่งใดก็สอบถามได้เด้อพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปหน้าก็สิเป็นการสอนต่อสานออกมา อันนี้ สานออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แบบนี้ แล้วก็ทิ้งระยะห่างจากแขแรกเท่าใด แขต่อไปนี่ห่างจากตา เดี๋ยวผมสิมาบอกอีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราค่อยพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ